เอมมี่อาจจะต้องไปขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงนะคะ แต่ก็ไปขึ้นที่กรุงเทพอภิวัตรก็คือไปขึ้นที่สถานีใหม่ ก็ผิดสถานีเอมมี่ไม่รู้ไงว่ามันมีหมอชิดเก่ากับหมอชิดใหม่ ครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัว เมืองพัทยา โอเค หมายเลข10นะคะ ชั้น 30นะคะ มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆออนเซ็นนะคะ แล้วไอ้มันมีตัวไอเนี้ยยื่นออกมาแล้วแบบเห็นวิวพัทยาคือแบบดีมากๆเลยนะ สวยมาก สวยมาก เฮ้ยคือแบบพัทยาตอนเย็นกำลังแบบบรรยากาศดีมาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ จริงๆวันนี้เอมมี่ตั้งใจไว้ว่าจะมาเปิดคลิปนะคะ ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เพราะว่าเอมมี่ตั้งใจไว้ว่าจะเดินทางนะคะ โดยรถไฟนะคะ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เพื่อที่จะไปพัทยานะคะ โดยรถไฟ 2 ชั่วโมงนะคะ จากกรุงเทพ แต่ว่าเอมมี่เดินเข้าไปในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วใช่ไหมคะบอกว่า ต้องไปขึ้นที่สถานี หัวลำโพง คือถ้าเกิดใครนะคะ ที่มี plan นะคะ จะเดินทางไปพัทยาโดยรถไฟนะคะ อะไรที่มันเป็นระยะสั้นนะคะเขาจะยังไม่ได้เปลี่ยนสถานีนะคะ เขาจะให้ไปขึ้นที่หัวลำโพงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นระยะยาวนะคะ ที่เดินเป็นสายเหนือสายใต้สายอีสานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเปลี่ยนมาขึ้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็เดี๋ยวเอมมี่ต้อง แก้ไขสถานการณ์ก่อนนะคะ ตื่นเช้ามากแล้วก็เบลอร์มากมาผิดสถานี6:36 นนะคะ จริงๆอ่ะรถไฟอ่ะมันออก7 โมงใช่ไหมแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามาทันนะ แต่ว่ามันผิดสถานีก็คืออาจจะไปขึ้นที่สถานีที่หัวลำโพงอะค่ะ ก็คือไม่ทันรอบ7 โมงแล้วเพราะว่ามันมีรอบเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเปลี่ยนแผนจากเดินทางโดยรถไฟนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป โดยรถบัสละกันนะคะ เดี๋ยวจากตรงเนี้ย จากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็เดี๋ยวเอมมี่จะไป ที่หมอชิดนะคะ จะลองไปขึ้นรถบัสดู เอมมี่ก็ไม่เคยเดินทาง ไปโดยรถบัสนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะลองเดินทางไปพัทยานะคะชลบุรีด้วยรถบัสดูนะคะ มีรถเมล์นะคะ วิ่งเข้ามาด้านในสถานีด้วย ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เหรอคะหมอชิด
ใช่ต้องไปอีกประมาณโล2 โล
อ๋อ อ๋อ
เพราะลูกค้าปักหมุดตรงหมอชิดเก่าใช่ไหมเขาผิดไปแล้วมั้ง
อ๋อไม่รู้ว่ามันมีหมอชิดเก่ากับหมอชิดใหม่อะค่ะ
ตอนนี้เขาไปขึ้นตรงหน้ารถตรงหมอชิดใหม่
อ๋อต้องไปขึ้นหน้ารถหมอชิดใหม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ก็คิดเพิ่มแล้วกันนะคะ เท่าไหร่คะ
อันนี้หมุดที่แล้วสามขอแค่50
ค่ะ
บาทพอ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ขอบคุณมากๆขอโทษด้วยค่ะ เสียเวลาเลย ขอบคุณนะคะที่แนะนำพี่ขอบคุณค่ะ ก็มีเรื่องฮาๆนะคะตั้งแต่เช้าเลย คือครั้งแรกที่เอมมี่ไปผิดใช่ไหมคะเอมมี่อาจจะต้องไปขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงนะคะแต่ก็ไปขึ้นที่กรุงเทพอภิวัตรก็คือไปขึ้นที่สถานีใหม่ก็ผิดสถานีและ พอเรียกแกร็บนะคะ ไปหมอชิดนะคะเอมมี่ไม่รู้ไงว่ามันมีหมอชิดเก่ากับหมอชิดใหม่ซึ่ง <laughs> แล้วก็เรียกไปเอมมี่ก็พิมพ์แค่ว่าหมอชิด แล้วหมุดอ่ะมันก็ปักไปที่หมอชิด เก่านะคะ ไปปุ๊บก็ ล้างแล้วอ่ะมันไม่ได้ มีรถจอดแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยพี่ แกร็บอะค่ะใจดีมากก็เลยบอกว่าต้องมาขึ้นที่หมอชิดใหม่นะคะเนี่ยเป็นการเดินทาง ด้วยรถสาธารณะ ครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัว เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เอมมี่ได้มาขึ้น รถที่สถานี ขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะคะจตุจักรหรือเขาเรียกว่าหมอชิดนะคะแต่ก็เวลาปักหมุดเรียกแอป ก็ทุกๆคนก็ลองปักหมุดเป็นสถานีหมอชิดใหม่นะคะ เดี๋ยว จะลองเข้าไปซื้อตั๋วดูนะคะ สถานีก็คือ ใหญ่เหมือนกันนะคะ เอมมี่ไม่ค่อย ได้แบบเดินทางด้วยรถสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะใช้บริการแบบ ผิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าตรงไหนโอ้ก็คือมีแบบไปหลายที่มากไปเหนือไปใต้ อันนี้ภาคเหนือ เดี๋ยวเราไปตาม ดูพัทยาสิ จริงๆพี่แก๊ปเมื่อกี้เขาก็แนะนำนะคะว่า มีไป โดยรถตู้ด้วยนะคะ แต่ว่าเอมมี่อยากลองนั่ง เป็นรถ บัส นะคะ จะไปพัทยาค่ะ ข้างในนะคะ ขอบคุณค่ะ เลข8นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เลข8อ๋อ เจอแล้วพัทยา เอมมี่เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย เขามีแบบ รับส่ง พัสดุอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เมืองพัทยา โอเค หมายเลข10นะคะ เมืองพัทยาหมายเลข10ชั้น1เหรอม.1 140 บาท จะไปลงพัทยาค่ะ เท่าไหร่คะ
140จ้ะคนเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ1คนค่ะ
เดี๋ยวมีรอบ8 โมงอยู่ไป
มันก็คือจะเป็นสถานีพัทยาเลยใช่ไหมคะ
ใช่พัทยาเหนือบขส
แล้วอันนี้ต้องไปที่ไหนต่อคะ
ขึ้นรถช่อง42เดินไปให้สุดออกประตูศูนย์อาหาร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คือ42ใช่แล้ว อันนี้กรุงเทพพัทยา เดี๋ยวเอมมี่จะไปถามให้แน่ใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผิดเดี๋ยวก็ จะเสียเวลาอีก
โอ้ครับครับครับ
ขอโทษนะคะ อันนี้ตรงนี้ไหมคะ ใช่
ครับผม
8 โมงใช่ไหมคะ
8 โมงครับ8 โมง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นั่งรอก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีที่พิงให้ เอ้ยมันก็จะมีที่พิงนะคะ สีส้ม เอ้ยสีน้ำเงินมี แต่อันนั้นมันไม่มีที่พิง เอ้ยดีเหมือนกันนะ แบบเผื่อใครไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ลองใช้ฟรี Wi-Fi ดู โอ้ เอมมี่ลองใช้ก่อน ไม่รู้ว่ามันใช้ ต้องใส่รหัสหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองนะ อ๋อ มันจะเป็นฟรี Wi-Fi ของตัวเบอร์ดี้เลยนะคะ เอ้ย ดีจัง ก็คือไม่ต้องมีรหัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ลองใช้ก่อน อ๋อ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนเบอร์มือถือ แค่นี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว ก็ ลองมาใช้ดูนะคะ เผื่อใครแบบว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ติดต่อ มีฟรี Wi-Fi ให้ใช้ด้วย ดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ลงไหนครับ
ลงที่พัทยาเลยอะค่ะ
สถานีนะครับนักตามหมายเลขในตั๋วนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คือเอมมี่ถึงแล้วนะคะ
ตรวจดูสัมภาระนะครับ ทรัพย์สินของมีค่านะครับ คนที่ตื่นใหม่ก็ไม่ต้องเรียกนะครับตรวจดูสัมภาระตัวเองนะครับ
10 โมงนะคะ คือแบบใช้เวลา2 ชั่วโมงเองนะ เดินทางจากกรุงเทพมา ดีมาก คือใช้เวลา2 ชั่วโมงนะคะ เดินทางจาก กรุงเทพนะคะ หมอชิดใหม่นะ มาที่พัทยา คือถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับทุกๆคนเผื่อใครแบบว่า ไม่อยากขับรถมานะคะ ก็เดินทางโดยรถบัสก็2 ชั่วโมง ไวมาก ก็จะมาลงที่สถานีที่พัทยาเลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะไป เรียกโบ๊ทนะคะ
At 10 a.m. Please board the bus number 9905-2 at gate number 4. Thank you. 请注意，
ขากลับนะคะทุกคน
前往蒙奇站在时早上，请乘坐
ถ้าเกิดว่าจะกลับนะ ก็มาแวะซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะ
号巴士9905 到2号门口4。
มีไปหัวหินด้วยนะคะ แล้วก็มีไปหมอชิดเหมือนกัน ถ้ามาลงที่สถานีตรงนี้นะคะ ก็จะมีรถ2แถวรอด้วยนะคะ จาก ตรงเนี้ยไปชายหาดพัทยา 20 บาท แล้วก็ถ้าเกิดจะไปแหลมพาลีไฮนะคะ ก็ 30 บาท คือสะดวกมากๆเลยนะคะ แบบก็มีรถ2แถว พาไปถึงตรง แหลมพาลีไฮเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะแบบ ไปเที่ยวแหลมพาลีไฮอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วอะเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของแบบสระว่ายน้ำของ โรงแรมนะคะ ด้านบน คือแบบจะมองเห็นวิวตรง พัทยาด้วยนะคะ เป็นป้ายพัทยาซิตี้อ่ะ แล้วก็นะ เดี๋ยวเอมมี่จะซูมให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันเห็นแบบ ป้ายพัทยาด้วย เนี่ย แต่ว่าวันเนี้ย บรรยากาศอ่ะ มันไม่ค่อยสวยนะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็น คือแบบบรรยากาศอ่ะดีมากๆเลยนะคะ แบบสนาม คือสระว่ายน้ำนี่ก็คือแบบ อยู่ชั้น 31 นะคะ มองเห็นแบบดีมากๆ อันนี้ก็ลึกแค่เมตร 20เองนะคะ ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมีแบบที่ให้นั่งอย่างเงี้ย แล้วก็มองวิวพัทยา อันนี้มันก็เห็น วิวแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ ชิวชิวชิวบรรยากาศแบบดีมาก อันนี้คือถ้าเกิดว่าทุกๆคนนะคะ พักที่นี่ใช่ไหม เนี่ยมีคนแบบ มันจะมองเห็นแบบ เห็นทะเลพัทยาเลย นะคือแบบบรรยากาศดีมาก ถ้าในส่วนของที่เป็นแบบชั้น 30 นะคะ มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆออนเซ็นนะคะ จะเป็นแบบน้ำร้อน แต่ถ้าเป็นชั้น 31 อ่ะ มันจะเป็นแบบน้ำเย็นนะคะ แล้วไอ้มันมีตัวไอเนี้ยยื่นออกมาแล้วแบบเห็นวิวพัทยาคือแบบดีมากๆเลยนะคะ feel แบบกูดมาก เนี่ยแล้วแบบถ่ายสวยมาก คือแบบต้องมาถ่ายนะคะ แบบวิว คือมันจะแยกสระกันนะคะ น้ำอุ่น แล้วก็น้ำเย็น แนะนำให้ทุกคนมานะ แนะนำให้ทุกคนมาพัก เพราะแบบวิวแบบไม่รู้จะปังอะไร ตอนนี้เอมมี่ก็อยู่ที่พัทยานะคะทุกคน เดี๋ยวเอมมี่จะพาทุกๆคนนะคะ ไปกินอาหารนะคะ ที่ Walking Street นะคะ จะเป็นร้านอาหารแบบ มีอาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรปด้วยนะคะ มีสเต็ก มีสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็ราคาถูกมากนะ Very good สวยมาก สวยมาก เฮ้ยคือแบบพัทยาตอนเย็นกำลังแบบบรรยากาศดีมาก เอ๊ะเขาทำทางตรงนี้ใหม่แน่เลยเอ้ยหรือว่ามันมีอยู่แล้ว นี่ก็จะมีเตียงผ้าใบอยู่ คนก็จะมานั่งแบบริม เฮ้ยอยากกินน้ำมะพร้าวกินไปนะเนี่ย นั่งตอนเย็นแบบอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ มีร้านแบบขายอาหารแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยเต็มเลย ที่แบบว่าเราเดินมาข้างใน walking street ใช่ไหม มันก็จะมีอุ้ยไส้กรอกน่ากินมาก ก็จะมีแบบขายข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือว่าเราจะแบบ สั่งเป็นเมนูผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเอมมี่จะไปร้านอาหารที่ว่ามันอยู่ติดกับ ริมทะเลนะคะ ก็เดินเข้ามาแบบเกือบสุดซอยเลยนะคะ ก็ เกือบแหลมพาลีไฮอ่ะ น่ะ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะพาแบบว่าไปดูพระอาทิตย์แบบตกดินนะคะเพื่อน บรรยากาศร้าน ดีนะ คือบรรยากาศร้านแบบดีมากๆเลยนะ แล้วก็อาหารแบบราคาถูกมาก มองเห็นคือมองเห็นตรงป้ายพัทยาซิตี้ด้วยแล้วแบบว่ามาแบบเหมือนมาดูอันเนี้ยค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกดินอะแล้วก็นั่งทานอาหารแล้วแบบ จะบอกว่าเลิศมาก มีแบบว่าค็อกเทล มีอาหารไทย อาหารยุโรปเลยนะ แต่ว่าจริงๆ ที่นี่น่าจะเปิดประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เนี่ยดูดิ อาหาร big breakfast แบบราคาถูกมาก200 บาท มีเบคอน มีแบบว่า ไส้กรอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยให้ น่ากินมาก เนี่ยมีเบอร์เกอร์ด้วย เบอร์เกอร์เขาอร่อยแล้วก็พิซซ่าอร่อยมาก สเต็กก็น่ากินนะ มีโปรโมชั่นเบียร์ด้วยนะคะ ก็คือ5 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม49 บาท อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะคะที่เอมมี่สั่งมาเป็นสปาเกตตี้ ผัดขี้เมาทะเลนะคะคือแบบว่า ปลาหมึกเขาให้มาใหญ่มากเลยนะเนี่ย สดมาก แล้วก็หอย แล้วดูกุ้งดิ กุ้งแบบโอ้โหเนื้อแน่นมาก เดี๋ยวต้องลองนะคะ บรรยากาศแบบตอนกลางคืนก็แบบ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศแบบพัทยาตอนกลางคืนนะคะทุกคน เอมมี่ก็แบบว่ากินอาหารเสร็จแล้วใช่ไหม ที่ร้านอาหารที่เอมมี่บอกอะ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ เดินมาเรื่อยๆอะ่ะ จะมีแบบว่าคนนั่งเล่น คนแบบว่า นั่งเล่นแบบว่านั่งกับชายหาดหรือว่าเตียงผ้าใบอย่างงี้นะคะ เยอะมากแล้วเขาก็ทำดีนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพัทยาแบบว่าสะอาดขึ้นเยอะเลยอะก่อนมันจะไม่ได้แบบสะอาดแบบนี้นะเนี่ยเขาแบบว่าปูพื้นใหม่หมดเลยนะคะ มันก็เลยดูแบบดูดีขึ้นมาเหมือนกับแบบว่า ทำเหมือนแบบต้อนรับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังมีเตียงผ้าใบให้อยู่นะตอนกลางคืน มีเตียงผ้าใบ เอมมี่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทน่าจะประมาณ50 บาทหรือเปล่า แล้วก็มีเสื่อนะคะ ให้เช่าแบบบางคนแบบว่ามานั่งปูเสื่ออย่างเงี้ย แล้วก็ สั่งเบียร์ดื่มชิลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เอมมี่รู้สึกว่าไอ้น้ำมะพร้าวอ่ะมันจะแพงไปนิดนึงนะ เอมมี่เห็นเขาติดป้ายราคาไว้70 บาทเลยนะ พัทยา city พัทยา city walk ก็น่าจะขายของที่ระลึกของฝากอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาทำตรงถนนตรงเนี้ย ใหญ่ดีเหมือนกันนะ เนี่ยรถสองแถวนะคะ ก็วิ่งวนเนี่ยแค่10 บาทเองนะคะ ร้านนวดนะคะจะเป็น O Ring Massage and Spa เนาะ เดี๋ยวดูราคาก่อน ร้านใหญ่มาก อันนี้ไทย1 ชั่วโมง650 บาท อันนี้จะเป็น oil แคนาดาคืออะไร foot อันนี้400เฮ้ยทำเล็บ มีหมดแล้วนะเนี่ยทำนงทำหน้า ก็ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราลองอะไรดี บอกว่าหัวฟูมาก เพราะว่านวดเสร็จแล้วแบบว่าฟินมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอมมี่ก็จะอัปเดตพัทยานะคะ บ๊ายบาย